แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของศิลปินแกรมมี่โกลด์กันต่อดีกว่าค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับผมก็เรียกได้ว่าค่ายแกรมมี่โกลด์ของเรานะครับผมก็ครบรอบ
ค่ะ
17 ปีแล้ว
ใช
นะครับผมก็
่
17 ขวบก็เป็นวัยรุ่นแล้วล่ะ นะครับผม
กำลังโตเลย
ใช่ซึ่งเราก็จะมีภาพบรรยากาศซึ่งเป็นผู้คณะผู้บริหารศิลปินนะครับทีมงานและก็ศิลปินทั้งหมดนะครับผมก็มาร่วมกันทำบุญในงานนี้เยอะมากๆเลยนะผมเอ๊ะบรรยากาศจะเป็นยังไง
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วย
ใช่เลยนะครับผมกับช่วงนี้นะครับช่วงแฟนฉันครับ แฟนฉัน
เลิกคบกับความเหงา ตั้งแต่เรามีแฟนทีวี ความบันเทิงสุดๆแบบนี้ต้องแฟนทีวี ที่นี่ที่เดียวต้องแฟนทีวี ที่นี่ที่เดียว
ฮิตกันอีหลี เบิ่งกันดีจนมีทุกหม่อง
อยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้อง เชียร์นักห้องที่เฮามักหลาย
จะอยู่โรงแรม จะอยู่โรงงาน ร้านจิ้มจุ่มวินมอเตอร์ไซค์
ขึ้นรถทัวร์หรือว่านั่งรถไฟ สุขหรือไทยกับแฟนทีวี
เจ้านายหรือว่าลูกน้อง
ว่างเป็นจองหน้าจอไม่ได้
เด็กน้อยจนถึงผู้ใหญ่
คนทั่วไทยชมแล้วว่าด
อยู่บนดอยอยู่ทะเลเถียงนาน้อยกลางนายังมี
ี เป็นดังแฟนที่แสนดีเป็นสถานีเติมยิ้มให้คนไทย ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนเป็นตัวแทนของคนรู้ใจ ปรองดองกันความสุขอันใดตั้งแต่มอบใจเป็นแฟนทีวี
เพลงหลากสไตล์จัดโดนใจทุกช่วงทุกสิ่ง
ทันสมัยไม่หยุดนิ่งหวานก็จริงสิ่งก็แห่งดี
คนลูกทุ่งที่ว่าใช่ อยากเจอใครพบได้ที่นี่
อยากเจอแฟนที่แสนดีเหมือนแฟนทีวีจังเลย